โอ้โห เพิ่งเคยเข้ามานะครับ นั่งรถผ่านประจำนะครับสำหรับวัดแก้วแจ่มฟ้านะครับ เพิ่งจะรู้ว่ามีวัตถุมงคลเยอะนะครับ นั่งรถผ่านประจำ ลองแวะดู เยอะมากนะครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
วันนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดแก้วแจ่มฟ้านะครับ ที่สี่พระยาเขตบางรักนะครับ วัดนี้ผมนั่งรถผ่านบ่อยนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ลงมานะครับ เดี๋ยววันนี้พาเขาไปชมนะครับ รถเมล์สายสามห้าก็ผ่านนะ ผมก็นั่งรถเมล์สายสามห้ามานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่นี่ก็มีไอ้ไข่นะครับ มีหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดง คาถาบูชาหลวงพ่อแดงนะครับ นี่หลวงพ่อดิษนะครับ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อดิษนะครับ ก็น่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ก็มีพระพุทธไสยญาติด้วยนะครับ หรือว่าพระนอนนะครับ ด้านนี้ก็จะมี รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ นี่เป็น ศูนย์พระเครื่องวัดแก้วแจ่มฟ้านะครับ ก็จะมีวัตถุมงคลหลายแบบนะครับ ก็มี ขอเชิญสั่งจองพญาเสือนอนกิน แล้วก็พระครูแก่นะครับ โอ้มีหลายอย่างนะครับ น่าจะเป็นวัตถุมงคลหลากหลายนะครับดูแล้วนี่ครับ นี่เป็นเหมือนอะไรตะกรุดหรือเปล่า แล้วก็ นี้สี่ร้อยแปดสิบ เบี้ยแก้หล่อมหาโจรกลับจะกลับใจนะครับ กลับร้ายกลายเป็นดี เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทองนะครับ มีสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปี โอ้มี หลากหลายนะครับสำหรับวัตถุมงคล
This one? หัว เต้า
โอ้จะเป็นวัตถุมงคลที่ว่ารวมหลายๆเกจินะครับอยู่ที่นี่นะครับ มีทั้งขุนแผน แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ
นี่พระกิ่งหลวงปู่สวง หลวงปู่สวง
对对对对对，
หลวงปู่สวง
这还还个
หลวงพ่อสวงหลวงพ่อชำนาญ
มีพระพรหมมี
龙婆禅南，
ตะกรุดสุโธ
唐突，
พระปิดตาก็มีนะครับ ราคาก็มีตั้งแต่สี่ร้อย
龙婆禅南，龙
สี่ร้อย แปดสิบ
OK。
มีหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ
这把也很牛逼，
คือมาที่นี่ก็
这个是龙
ทุกเกจิครับมารวมที่นี่นะครับนี่
silver
โอ้พระปิดตาก็มี
silver
ปิดตา
他说两千五这个，这多少？
ท้าวเวสสุวรรณ
这个呃
Two five
，two five。
Two five three six
เมื่อกี้ผมเข้าไปดูวัตถุมงคลของวัดแก้วแจ่มฟ้าแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็เป็นคือคือทุกเกจิมารวมอยู่ที่นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เช่าบูชาก็มาได้นะครับนี่ ศูนย์พระเครื่องวัดแก้วแจ่มฟ้านะครับ คือจะเป็นศูนย์รวมวัตถุมงคล ทุกเกจิอาจารย์อยู่ที่นี่นะครับ นี่มีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ นะครับ คือพูดง่ายๆ คือเป็นวัตถุมงคลทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนี่ย วัดเดิมบางเนื้อทองแดง แล้วก็มีเป็นเหมือนนกฮูกอะแล้วก็มีตะกรุดมงคลประกอบด้วยของดีห้าอย่าง หางช้าง กระดูกช้าง ฟันช้าง งาช้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า หลวงพ่อหงส์นะ แล้วก็มีสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็สมเด็จนั่งเสือหลวงพ่อสาคร แล้วก็มีหลวงพ่อจรัญรุ่นแรกนะครับ คือวัตถุมงคลก็จะมารวมอยู่ที่นี่นะครับ ก็มีตะกรุดเคลิ้มเทหมดใจให้หมดตัก ก็เป็นตะกรุดหล่อลงสูตรเสือเหลียวหลังมหาหัวเผือกหัวมันใต้ดิน นี่ครับตะกรุดด้านในมีนะครับ มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังมารวมอยู่ที่นี่นะครับ ที่วัดแก้วแจ่มฟ้านะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นรูปหล่อเสด็จพ่อนะครับ เสด็จพ่อรอห้านะครับ และใครอยากถวายสังฆทานก็ตรงนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับนี่ เป็นเหรียญหล่อพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณวัดแก้วแจ่มฟ้าด้วยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับด้านนี้ก็จะเป็น เป็นพระพรหมนะครับ ตรงนี้ ตู้นี้พระพรหมล้วนๆเลย เป็นพระพรหมพระตรีมูรติ สวยนะครับ แต่ทางวัดก็ไม่ได้แจ้งราคาไว้นะครับ ตรงนี้มีทั้งพระพิฆเนศ พระพรหมนะครับ ตู้นี้จะเป็น เป็นสาย สายเทพนะครับ
สามดอก
สรุปแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครจะมาบูชาวัตถุมงคลที่วัดแก้วแจ่มฟ้านะครับ วัตถุมงคลที่นี่ก็คือ เป็นวัตถุมงคลหลากหลายเกจินะครับ ผมว่าคล้ายๆวัดหัวลำโพงที่ผมไปวันนั้นนะที่ว่า เขาเอาวัตถุมงคลมาทุกวัดมาให้เช่าบูชานะครับ คือหลากหลายนะครับ ไม่ใช่ว่า วัตถุมงคลของทางวัดนะครับ จะเป็นวัตถุมงคลแล้วก็เครื่องรางนะครับ เป็นส่วนมากนะครับ นี่ก็ภายในโบสถ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ